วิ่งไปไหนแล้ว สวัสดีครับ ออกมาสามคนครับผม ขับรถมาฝั่งขนูนครับผม เจอไว้สามสี่หลังแต่เป็นไม่ใหม่อยู่สองนะครับ แล้วก็ เนี่ยผมขับมานี่ เลยต้องขี่อ้อมเอารถไปจอดนู่นเดินข้ามคลองมา ตรงนี้มันลึกนะครับผม เจ้าตัวเล็กแงะไปเห็นพอดี คิดว่าลังใช้ได้แล้วลังเนี่ยอยู่ต่ำๆครับผม วันนี้วันเสาร์นะครับ เจ้าตัวเล็กมาด้วยแล้วก็แฟน นะครับผม <coughs> ก็ มา แถวดอนครับผม พอมีน้ำนะครับ ก็ตีไปได้สองสามลัง ไม่ได้ถ่าย ไม่ได้ทำคลิปนะครับผม เลยก็ ไปกันเรื่อยๆนะครับ ตีปาดน้ำด้วย ไหนสวยก็ยกลังไป โอ้ช่วงนี้ <laughs> มาหามิมก็ไม่ค่อยจะได้ เนาะ แต่ดูวันนี้จะหมานไม่หมาน นะครับ อันนี้เจ้าตัวเล็กครับผม
ครับ
แหมใช้ใบไม้หล่นเอาเงี้ย
ไปเต็บ
อืมใหญ่เปล่า ไหน โอ้ ใหม่สมั้งมอ
ใหม่ๆ
ดูแล้วมัน ฝั่งนู้นอย่างก็ มันใช้ได้แล้วโอ้หัวน้ำมีโอ้โหหัวน้ำใหญ่ นี่ครับผม เอาเอากากมะพร้าวอย่าทะลึ่งโดนมาแล้วนะพ่อ ยัง เอา ลอก อือ เดี๋ยวก็โดนอีก เฮ้ยพุ่มนู้นน่ามีอีกเดี๋ยวพ่อลองเดินไปดูตีเองใช่ไหม เดี๋ยว ไปดูอีอีพุ่มนี้สักหน่อย เผื่อเจอ <coughs> ผมก็หาพุ่มตามชายคลองนะครับผมเหมือนเดิมผม นะครับ ไม่เคยหาตามที่ราบ ที่ราบมันมันอยู่สูงไม่ค่อย มีน้ำ หน้าเนี้ยมันฝนมันลง โอ้โหแต่ตัวครับผมดู เต็มเลย ไม่เจอ นี่เขาเรียกไม้หอมครับผม เวลาเรา ฟันหรือเราตัด ตามคอน มิมนะครับผมมันจะหอมเลย หอมมาก นะครับเดี๋ยวไปดูกันเรื่อยๆครับผม หากันไปเรื่อยๆไป ไปดูมิมนี่นางงาบอกแล้วอ่อน รู้ว่าใช้ได้แล้วแต่น้ำเยอะใช่ไหมลูก
หนักหูอ่ะ
ไหนมาดูน้ำก่อนดิ เออ น้ำเหลืองสวยเพิ่งทำนะครับน้ำดีไป ไปหาไหม
ขามมาซะอย่างไกล
อ้อมซะมาอย่างไกลเลยรู้ว่าใช้ได้แล้ว ใช่รังนี้หรือเปล่า รังเนี้ยเนาะที่เราเห็นนะเนาะแต่เมื่อกี้เจอสองสามรังเออแต่มันใหม่ ใช้ไม่ได้ ไปครับ
โอ้ยรังที่
อ่ะคลองใจรังที่สองนะครับผม มาดูว่ามีน้ำไหมมีครับผม อ่อนเหมือนกัน
อ๋อไม่ที่ไป
ไปเดี๋ยวเอาเลยครับผม เอาไว้ก็ กว่าจะมาอีก ไปครับผม นาน ไปครับตีหนู นี่รังที่เจ้าตัวเล็กตีมาเมื่อกี้นะครับผม เดี๋ยวมาดูรังที่สอง ที่บอกว่าเจอไว้สามรังแต่รังนู้นมันคงไม่มีแน่เพราะนู้น มันหัวไม่โหนก อ่าเนี่ยพานแท้ๆยังดูพลาดครับผม หาว่ามีใหม่ดูครับผมเต็มแผ่นเลยดีนะเดินมาดูอ่ะ หัวน้ำเหลืองอลามยังไม่ปิดตาเลย ไปครับผมเต็มหลอด ไปหาใหม่ครับ โอ้โหดูพลาด ตัวเพียบเลยครับผม กินไอ้ดอกอะไรเนี่ยผมก็ไม่รู้จักครับผม นี่ แต่เจ้าตัวเล็กเจอแล้วครับผม ไปไปดูกัน ใหญ่ไง ตีเองเลยไงน่ะ คงไม่มีรังเดียวครับผมเพราะตัวเยอะมาก นะครับเนี่ยกินเต็มหมดเลยครับผม เนี่ยครับผมเต็มเลย
โอ้หนักถึงก็ร่วงอ่ะ
โอ้โหหนักถึงก็ร่วงเลยไง แสดงว่าน้ำเยอะ ทำให้ดีโลกอย่าลนลานเดี๋ยว อ๋อ เจออีกแกโอ้เจออีกแล้วครับผมไหนหนู ดูดิมีน้ำเยอะไหม
ว่ากลัวให้มันดีกว่า
ทำไม น้ำไม่มี
ถูกแล้ว
ฮะ
ถูกแล้ว
น้ำไม่มีไง
ถูกแล้ว
น้ำไม่มีอะไรเอง โอ้โหน้ำไม่มีไปเดี๋ยวไปดูรังของแฟนดิ อ่าเนี่ยครับ แฟนเจอ หนู ลองเอาควันมันลนดูน้ำใหม่ดิ เอาควันมาดิ ฮะ อันนี้ปิดตา ไปเดี๋ยวขอตีรังนี้ครับผมอันนี้ปิดตาครับ อ่ะทั้งหมดสามรังรังแรกไม่มีน้ำนะครับแล้วเจ้าตัวเล็กไปตีมาอีกรังนึงโอ้โหผมสิตะเกียกตะกายกว่าจะเอาได้อันไหนของฉันแม่ อ่าอันนี้ของผมครับผม แล้วกันอันนี้ใช่ไหมของเจ้าตัวเล็กใช่ไหม
ไม่ใช่ครับของเอทั้งนั้นเลย
ที่มาตีมานะที่
ไม่นี่นี่นี่ ไม่มีน้ำหวาน
ที่ตีมารังที่สองใช่รังนี้ไหมรังนี้เนี่ย
เออใช่
หัวน้ำก็เต็มครับผมไปเดี๋ยวขอเดินดูอีกสักหน่อยครับผม
ไปงูนเลย
แม่มาจังหวะออกเยี่ยวพอดีเลยครับผมออกเขี้ยวเยี่ยวประมาณนั้นนะครับผมเจ้าตัวเล็กเห็นว่าออกเขี้ยวเยี่ยวเนี่ยครับบินให้ว่อนให้แว่นแต่เจอรังแล้วครับผมใหญ่เขาว่าใหญ่นะแต่ผมยังไม่เห็นเลยใหญ่จริงป่ะหมอ
มาดูดิ
ไหน
หลังไหนอ่ะ
มัน อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ใหญ่ครับผมหัวน้ำใหญ่ด้วย นู่นอยู่ข้างในนู่นเลย
จะเต็ม
โอ้โหเกาะอย่างเงี้ย
เดี๋ยวลูกชายจัดเองไหม
เอ้าเดี๋ยวหาพึ่งไม่หามิไม่เจอแล้วหมอ อยู่ในกล้องนี่ไม่เห็นมิมว่ะ มันบังครับผม เห็นแต่ไอ้ลูกอ่ะอ่านี่ครับผมนี่ลังลังอยู่นี่ครับ ไปเดี๋ยวขอลุยตีเลยครับผม เป็นป่าพงเกาะอะไรนะ
พง
อ๋อ เกาะก็ต้นมายาลาบแห้งซะมั้งนะ ไปลุยครับผม มิมโดนควันยังละหนูเป่าให้ถึงที่ เดี๋ยวก็ แตกมาต่อยตายเลย โอ้เกาะอยู่อย่างเงี้ยเอ้าเมื่อกี้แฟนบอกคว้างก้อนดินไป ตัวแตกขึ้นมาอีกแล้ว
ตัวแรก
ไหน
ว้าแก่เลยอ่ะ
มันต้องแก่อยู่แล้วล่ะ ผมไม่มีใครเห็นเลยมีหมกอ่ะโอ้ยลก
หูน้ำน้อยเป็นโลเลยพ่อ
โอ้ยหัวน้ำใหญ่โอ้ย เนี่ยเกาะอยู่อย่างเงี้ยครับผม โอ้โหอยู่จนแก่ใหญ่จริงๆครับผม โอ้โห ไปเดี๋ยวตัดออกมาให้ดูครับ อ่าผมไม่เอาลังไปครับผมพาดไว้ นะครับเอาแต่น้ำ น้ำใหญ่แต่ว่ายังเบานะครับผมน้ำไม่ค่อยดี ไปเดี๋ยวไปดูกันปิดตาสันบนเปล่าก็ยังไม่รู้เลยผมจับดูเมื่อกี้มันเบาๆครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูของแฟนด้วยว่า แตกตรงไหน ไหนเอาน้ำมาดูสิ อ๋อนี่ครับผมปิดตาสวยเลย
ถ้าไม่เอาแก้วหนูก็ไม่เจอหรอก
ไป ไปดูของแฟนดิ
คนที่เขาจะไม่รู้กันเนาะ
พี่เนี่ย
อ๋อแตกขึ้นมาเงี้ยไหนอะ
อยู่คนนี้
ใหญ่ใช่ไหม
ใหญ่
อยู่ข้างล่างนี่
ใหญ่ไหม
โคตรใหญ่มาดูดิ
อ่ะโคตรใหญ่แก
มาดูดิ
อ่ะเดี๋ยวผมเอาออกมาให้ดูเลยดีกว่ามันมืดมันทึบไป
เล็ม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 
ไปครับผมเดี๋ยวเอาออกมาให้ดู
ให้มันโดนควันก่อนโม
อีก ลังที่แฟนขว้างนะครับ ไปครับ
แกมาดูดินะ
อยากตีเองครับผมดูเข้าไปช่องน้อยเนี่ย จะตัวเล็ก หลังใหญ่ครับผมแต่แก่ครับ เลยบอกให้เอาตัดหลังทิ้งแล้วก็ ไม่ใช่เอาทิ้งเอาพาดไว้ แล้วก็ให้เอาหัวน้ำมาครับผมเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าน้ำดีเปล่าทำท่าจะล้างแล้วด้วยครับผม
ดีว่ะพ่อน้ำ
เดี๋ยวเอาออกมาให้
สั่นบนนี่แก้ว
เอาเฮ้เอามาเลยสันบนสันล่างเอาหมดเนี่ย
เนี่ย
เออเข้าถึงขนาดนั้นแล้ว เป็นหนามอะไรเนี่ย ที่บ้านเขาเรียกหนามอีแรดครับผมเนี่ยโอ้โหเกาะเสื้อดีจังเนี่ยครับผม เหมือนใบชะอมครับ อ่ะเดี๋ยวคอยดูตอนเอาออกมาครับผม
เอ๋ยังอยู่เลยนะ
โอ้โหเนี่ยผมกลัวมากครับเนี่ย เนี่ย สุดยอดเลยเนี่ย ผมโคตรกลัวเลยครับผม
ว้าย
ขยงครับ
กระยืบกระยืบ
อะไรอะ
หนอน
หนอนละ
ไม่เห็นตัวคนเลย มันทึบไปหมดไอ้เจ้าตัวเล็กอยู่ข้างในนู่น เออ อีกนานไหมลูก
ประมาณแป๊บหนึ่งอะจะเสร็จแล้ว
อ่าแป๊บนึงนะ เดี๋ยวคอยดูครับผม ยังไม่เสร็จเลยครับผม อยู่ข้างในนู่น <laughs> เออ รอลุ้นหัวน้ำ
ไม่เยอะเลย
เจ้าตัวเล็กนี่เก่งนะครับผม เริ่มเก่งมากขึ้นมากขึ้นครับผม อ่ะเขย่าแล้วครับผมตัวออกมานี่แหละ นะครับ แต่เจ้าตัวเล็กยังอยู่ข้างในอยู่เลย ไหนมัน ฮะ น้ำไม่มีอืมบอกน้ำไม่มี มาเอามาดูดิ โอ้โห โอ้ย โอ้ยหนามล่อแขนพ่ออีกแล้ว โอ้โหกิ่งหนามด้วย โอ้เบาหวิวเลยโอ้ปิดตาสันบนนะครับผมหนามน้อยอ่ะเอ๊ะ เอาไปไหนวะน่ะ เอาออกมา โอ้โหหมดละหมวก ออกได้ไหม ปิดตาสันบนก็ยังพอได้กินครับผม แก่จัดล้างเลย ใครเห็นรุ่นนั้นเนาะ สุดยอดเลย ไปครับผม คลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับ ฝากกดติดตามนะครับผม กดไลค์ กดแชร์นะครับ ซับสไครบ์
โอ้ย
ไปครับผม สวัสดีครับไปหนู
หนังเต็มตัวแล้วครับ
อ่ะ ถือไป
เต็มตัวเลยหนัง
หนามตับตัว <laughs> มุดเข้าไป